สวัสดีครับ วันนี้มา รายงานตัวครับ ไม่ใช่รายงานตัวสิ มาพูด ถึงเรื่องน้องอองตวนนะคะ หลายๆคนเขาบางคนเขาอยากรู้นะคะ ว่าน้องเป็นอะไรนะคะ บางคนถามน้องกี่เดือนน้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะน้องอองตวนรายงานตัวหน่อยอองตวนนี่นี่ ผมชื่อ ชื่ออะไร ผมชื่อน้องอองตวนครับอ่ะมองมองมองพี่ๆดีๆ ผมชื่อเด็กชายธนันทรอ่ะดูดีๆผมชื่อเด็กชายธนันทรนะครับธนันทรแซ่ซินน้องอองตวนครับ น้องมีเอ่อมีโรคนะคะโรคประจำตัวน้องก็คือ Treacher Collins Syndrome นะคะพี่ๆโรคนี้ก็คือเอ่อน้องจะมีใบหน้าผิดปกตินะคะ ใบหน้าน้องจะเล็กนะคะใบหน้าน้องจะเล็กกว่าเด็กปกติทั่วไปนะคะแล้วก็ปัญหาหลักๆก็คือมีมีเพดานโหว่ร่วมนะคะแล้วก็มีเพดานโหว่ร่วมแล้วก็มี ขากรรไกรที่สั้นนะคะซึ่งตอนแรกคลอดเนี่ยคุณหมอเขาเขาห่วงเรื่องการหายใจเพราะว่าเขามีขากรรไกรสั้นแล้วก็ มีเพดานโหว่เวลาหายใจอย่างเงี้ยกลัวน้องแบบมีอันตรายนะคะ หมอบอกว่าถ้าถ้าหายใจไม่ได้น่าจะได้ได้ได้ใส่เอ้ยเจาะคอนะคะแต่คือน้องก็ผ่านพ้นตรงนี้มาได้นะคะน้องหายใจ ได้นะคะน้องหายใจได้แบบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือโตไปก็น่าจะมีการตรวจการนอนหลับนะคะแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ คือสิ่งที่แทรกซ้อนนะคะไม่มีนะคะอาการแทรกซ้อนไม่มีนะคะเอ่ออย่างอื่นคือไม่มีมีแค่ใบหน้านะคะตอนนี้ที่ น้องต้อง รอการศัลยกรรมนะคะเมื่อถึงอายุครบแล้วก็ คุณหมอประเมินอีกทีนึงนะคะหลายคนถามเข้ามาค่ะแม่ไม่มีเวลามาตอบเป็นคลิปแบบนี้นะคะว่าเออน้องเป็นอะไรน้องอะไรยังไงคะแรกคลอดคือบางคนถามว่าแม่รู้ไหมหรือว่าเพิ่งรู้ตอนคลอดใช่ค่ะเพิ่งรู้ตอนคลอดนะคะตอนไปฝากท้องก็คือหมอแค่ซาวสี่มิติก็แค่เห็นหน้านิ้วมือหัวใจอะไรอย่างนี้เฉยๆนะคะแต่โรคนี้คือต้องเจาะลึกลงไปอะค่ะต้องต้องตรวจโครโมโซมตรวจนีฟนะคะถึงจะรู้อืมถ้าถ้าซาวสี่มิติจะไม่รู้นะคะเพราะว่า เอ่อโรคของน้องมันน่าจะเป็นเอ่อเกิดจากโครโมโซมนะคะ ที่คุณหมอคุณหมอก็ยังไม่สรุปแน่ชัดเท่าไหร่คุณหมอแค่สันนิษฐานว่าเออมันน่าจะผิดปกติโครโมโซมคู่ที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยหมอก็ยังไม่สรุปนะคะพี่ๆ อ่าทั้งนี้ทั้งก็คือ ประมาณนี้นะคะโรคของอองตวนที่ว่าต้องได้รับการรักษายังไงนะคะอองตวนขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับอ่ะอองตวนขอบคุณเลยขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่มอบให้น้องตั้งแต่ตั้งแต่แม่ลงคลิปจนถึงตอนนี้นะคะบางคนก็ติดตามติดตามพัฒนาการน้องติดตามตั้งแต่น้อง ที่แม่ลงคลิปนะคะขอบคุณมากๆเลยอองตวนขอบคุณก่อนลูก ขอบคุณค่ะแล้วขอบคุณครับพี่ๆก่อนขอบคุณค่ะเอาทำดีๆขอบคุณค่ะพี่ๆครับเอาตบมือดีๆขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย